ทำอะไร
วันนี้พี่ยิ้มจะประดิษฐ์เซียนยิ้มจะ
ผดิตเดี๋ยวผดิตคืออะไรวะ
มึงไปคลายลิ้นออกก่อนดีกว่าไหมพี่
วันนี้เซียนยิ้มนะจะประดิษฐ์เรียกว่าบ้องไม้ไผ่ไล่นกแล้วกัน
จะดังได้ยังไงอะตัว
บ้องไม้ไผ่เดี๋ยวทำให้ดู
นี่พี่ดูเลยนะ
อ้าวไฟแช็กที่กูซื้อมามันเป็นไง
ไหนไหนไหน
ไอ้เจเล่นพังไปแล้วโอ้ยหนังหมาไอ้ส้นตีนมึงซื้อมามึงไม่หามาเลย
น่าจะดี
พร้อม หนึ่งสอง
เจอลุงแล้ว
มีแต่คนบ้าอยู่บ้านหลังเนี้ย
ทำอะไรกันก็ก็เห็นลุงปลูกนี่ไงลุงปลูกผักขนมคะน้าใช่ไหมนกมันลงใช่ไหมวันนี้เซียนยิ้มมาแล้วครับเดี๋ยวเซียนยิ้มจะแก้ปัญหาให้ครับลุงเซียนยิ้มจะประดิษฐ์ปืนไล่นกที่แบบยิงให้เกิดเสียงแล้วก็มันจะหนีไปตลอดชีวิตเลยไอ้ เฮ้นกตั้งแต่ละตัวนี่หูแตกเลยหูหนวกเลยเราเรียกฮ่าฮ่าฮ่าเดียวครับ
จัดเลยจัด
จัดเลยใช่ไหมลุง
ว่าตอนนี้นี่ลุงดูนี่ลุงปลูกคะน้าฝ่าสี่หมื่นเอเคอร์
จัดเลย
ต้นข้าวโพดอีกสามแสนต้น
โอ้โห
นับเป็นเม็ดนี่เป็นประมาณหมื่นล้านเม็ด
มึงต้องมีสติดิ
ผักของลุงจะต้องไม่เจอนกหนูงูเห่า
ถูกต้อง
มาลังควาน
ถูกต้อง
เซียนยิ้มจะเป็นคนจัดการให้ใช่ไหม
ถูกต้องวันนี้
ไหนจะทำอะไร
วันนี้พี่ยิ้มจะประดิษฐ์เซียนยิ้มจะ
ผดิตเดี๋ยวผดิตคืออะไรวะ
มึงไปคลายลิ้นออกก่อนดีกว่าไหมพี่
วันนี้เซียนยิ้มนะจะประดิษฐ์เรียกว่าบ้องไม้ไผ่ไล่นกแล้วกันอย่าเรียกปืนเดี๋ยวแม่งติดลิขสิทธิ์อีก
บ้องไม้ไผ่ไล่นก
บ้องไม้ไผ่ ไล่นกโดยใช้
เคยทำไปแล้วนี่ครั้งที่แล้วอะ
ไม่ใช่อันนั้นมัน
ปลากระป๋อง
ปืนปากกระป๋องไม่ประสบความสำเร็จด้วยยิงทีเหมือนตดเลยปุ๊ดังปุ๊อันเนี้ย
แล้วครั้งนี้จะสำเร็จหรือเปล่า
โอ้โหครั้งเนี้ยดีกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน
ชัวร์นะ
โอ้โหทุกอย่างต้องมีการพัฒนาสิ
เอาเป็นว่านะคะใน อี พี นี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะคะวิถีชาวบ้านวิถีดึกดำบรรพ์ที่เขาทำกันมานานแล้ว
ไล่นกเทคนิคการไล่นกหลักแบบล้านปีที่แล้วที่เขาใช้กัน
จริงเหรออันนี้เรื่องจริง
จริง
ตัวไปดูมาจากไหนเนี่ย
พ่อเขาเนี่ยมนุษย์หินฟลินสโตน
หนักนะมึงเป็นเอามาก
พ่อเขาเนี่ยอยู่บนผนังถ้ำอ่ะ
ไปไหนก็ไปไป
พ่อ
ไปเลยไป
<laughs> อันดับแรกเราจะต้องหาอุปกรณ์ที่มันอยู่ในพื้นที่ในเขตธรรมชาติแถวนี้ก่อนไปไปหาหน่อยเจ๊นะมา
เอายังอ่ะ
เราจะต้องอันดับแรกเราจะต้องมีบ้องไม้ไผ่ไงไปเว้ยน้อง เดี๋ยวเราไปหาบ้องไม้ไผ่ก่อนดีกว่า นี่ ไปเว้ย ตามมาตามเซียนยิ้มมา
ไปเลยไปเลย
น้อง เขตบ้องไม้ไผ่เอ้ยอันนี้แจ๋วอันนี้แจ๋วเราต้องหา
ไม้ไผ่แล้วมันจะดังได้ยังไงอะตัว
บ้องไม้ไผ่เดี๋ยวทำให้ดู นี่อันนี้
ตรงนี้กดเป็นเอ๊ะ ตรงตรงตรงนี้
ได้ป่ะได้ป่ะ
ตรงนี้
ได้ป่ะเดี๋ยวเราจะเอาไม้ไผ่ไปทำการหั่นให้เกิดเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ได้ยาวๆยิ่งยาวก็ได้ยิ่งดัง
เป็นลำเป็นลำ
อันดับต่อไปเราจะใช้แก๊สก้อนที่เป็นแก๊สบ่มผลไม้ที่เคยใช้กันนั่นแหละแก๊สก้อนตัวนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้อย่างระมัดระวัง
บ่มมะม่วงบ่ม
โดนน้ำไม่ได้นะครับน้องๆ ตุ้ม
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวทำให้ดูไปเราไปหาแก๊สก้อนกันก่อนดีกว่าขึ้นรถ นี่แล้วนี่ก็คือแก๊สก้อน นี่โอ้โหเป็นฐาน แล้วเอาไปโยนลงน้ำให้ดูหนึ่งอันเอาไหมตามมาตามมาตามมาไป เห็นไหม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 
ใช่ใช่ใช่
ทุกคน
แล้วจะเกิดไอร้อนด้วยนะ เห็นไหมเดือดบุ้ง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 เลยเห็นปะอ่ะโยนใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้ อ้าวไงไง
จุดไฟ
เจ๊จุดไฟพี่โบดู
โอ้
เฮ้ยเห็นไหมล่ะ
ย อันตรายนะทุกคนโอ้ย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 
นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
ติดมือเลยมึงไอ้เจ
ห้ามโดนน้ำ
เผลอแป๊บเดียวพี่มันไปไหนของมันวะเนี่ยเยี่ยม
มาให้แล้วพี่นอนรู้
มาลูกค้าอะไร
ตัว มาทำอะไรอยู่เนี่ย
ประกอบเตียงก่อนสิ
โอ้
ซื้อเตียงใหม่มาให้ลูกค้านอนนี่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 
สั่งเตียงมาใหม่เลยเหรอ
สวยปิ๊งเออเดี๋ยวรอดูดิพี่ๆเขาเตียงมาพอดีกำลังถ่ายคลิปอันนู้นอยู่พอดีเตียงมาอ่ะเดี๋ยวถ่ายดูเลยทีเดียวพวกเองอะชอบมาโขกกันที่นี่พวกข้าเลยต้องทำเตียงดีๆให้พวกเองโขกหัวไม่โขก
จับ
มึงนี่ร้ายกาจนักนะ เอ้าเดี๋ยวบอกก่อนเลย
ทำไมมันหรูหราขนาดนี้ตัว
แน่นอนอ่ะที่ที่พูดถึงคำว่าหรูหรานี่ถูกต้องเลยนี่เพราะเขาเป็นที่นอนที่แบบหรูหราแต่ราคาจับต้องได้นะครับน้องๆ
เฮ้ย
เพราะว่าทางโรงงานเขาผลิตเอง
แล้วตัวซื้อมาจากที่ไหนเนี่ย
อันนี้เลยพี่ยิ้มซื้อมาจากที่เพจนะครับ เอ็ม อาร์ เอ็น Sofa and Bed ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ TikTok ก็มีนะเหมือนกันแต่อยากให้เข้าไปซื้อที่เพจมากกว่านะครับเข้าไปดูรีวิวใน TikTok ได้
มีแบบเยอะหรือเปล่า
โอ้โหเยอะแยะมากมายไม่ใช่สีเขียวอย่างเดียวนะมีทุกสีให้เลือกสรรใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วมีของแถมอะไรให้ปะ
ของแถมเยอะแยะโอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ยของแถม
Meanwhile, in our universe.
โอ้
นี่นี่นี่
โอ้โห
นี่จะเอาจะเอากี่แถม จะเอากี่แถมที่มาเนี่ยพี่เขาจัดส่งฟรีด้วยนะบริการติดตั้งฟรีด้วยนะบริการเก็บตังค์ปลายทางอีกต่างหาก
เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ
ครบใช่เนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาไปจ่ายตังค์จบแล้วและที่สำคัญอันนี้คือที่สำคัญสุดๆเลยใครที่ดูคลิปนี้แล้วเอาไปบอกพี่ๆเขาที่ เอ็ม อาร์ เอ็น Sofa and Bed ทักเข้าไปเลยบอกว่ามาจาก Boyoshi Channel
ยังไง
พี่เขาลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
สบายแล้วมึงเอ้ยทีเนี้ยจะส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะอ่ะและที่สำคัญทาง เอ็ม อาร์ เอ็น Sofa and Bed นะครับเขาไม่ได้มีขายแต่เตียงแต่ที่นอนต้องขออ่านเลยตรงเนี้ยเขายังมีโซฟาผ้ากันเปื้อน
หมอนยางพาราแท้ หมอนยางพาราปั่น หมอนใย หมอนข้างใน หมอนข้างยางปั่น
สตูปลายเท้าคืออะไรอะครับสตูปลายเท้า
ที่คล้ายๆเป็นเหมือนโซฟาปลายเท้าอ่ะใช
อันเนี้ยเหรอเอ่้ยนี่แหละนี่แหละ
แบบไฮโซไฮโซอ่ะ
นี่แหละคือเยอะแยะมากมายมานอนกันได้เราปล่อยให้เช่าดูซิจะถูกใจน้องๆเพื่อนๆกันแล้วเปล่าจะไปนู่นแล้วจะไปทำบ้องต่อแล้ว
จะไปไหน อ่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวคืนนี้มานอนตรงนี้กันนะ
โอเค ได้
A few inches later.
ตัว อันนี้คือขั้นตอนสำคัญเลยใช่ไหม
อืมเจาะเจาะใจกลาง
เจาะใจกลางรูมัน
ถูกต้อง
มันจะ
ดึงดึงด้วย อ่า เอ็งว่าทะลุไหม
ทะลุหัวเล็กจะหัวเล็กจาก ยาวไปเลย
โอ้ ทะลุทะลุทะลุอันดับต่อไปครับนี่เราต้องผ่าตรงนี้
ดูดิสิมันเป็น
นี่ตรงนี้
อ๋อสีเรนโบว์ไปกัน
เป็นร่องเพื่อให้เราจุดไฟแช็กได้
ต้องใช้ต้องใช้
เปล่า
นี่
เฮ้ย
พอแล้ว
แค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้เหรอ
ใช่
ต่อไปคือตัวจะใส่น้ำลงไปเหรอ
รอน้ำแล้วจุด
อ๋อ อ่ะโอเคทุกคน
มีรางน้ำไม่ได้พอดี
เดี๋ยวเรามาดูกัน
จิดเดียวพอนะ
นิดเดียวเหรอ
ไม่ต้องใส่เยอะ
ขนาดนี้
เอ้ยอย่าตรงหัวไง
เนี่ยแค่เนี้ย
ชัวร์เปล่ามันลงไปแล้ว
ไหนไหน
ร้อนแล้วนี่ไงมีควันมีควัน
รอแล้วรอแล้วไหนดิ
เจ๊ลบเจ๊ลบ เห็นควันไหม
แล้วทำยังไงต่อ
พอแล้ว พี่ยิ้มพี่ยิ้มทำอะไรอะทำมันงูเลยอะ
อ้าวไฟแช็กที่กูซื้อมามันเป็นไง
ไหนไหนไหน
ไอ้เจเล่นพังไปแล้วโอ้ยหนังหมาไอ้ส้นตีนมึงซื้อมามึงไม่หามาเลย ไปตามบักเสียงยิ้มมาได้เลย
ตัว
นี่
พึบนี่ขึ้นสายไฟเลยนะ
เฮ้ยไม่เพิ่มไม่เพิ่มไม่เพิ่มแกะมา
ชัวร์นะ
เออนี่ใส่ลงไป
ถ่านแก๊สของเราใส่ลงไปนะคะทุกคนอันตรายนะคะเด็กๆห้ามลอกเลียนแบบเด้อ
ลงละน้ำมา
ใส่น้ำลงไป
ใส่ยาก
พี่บอกใส่ไม่เยอะ
เอาละค่ะแล้วก็พี่ยิ้มก็จะ จุดอ้าว ซ้ำ
โอ้มาห้าเลย
โอ้ยดังดังดัง
หมาเห่าเลยอะ
ดัง
ดังไหม
ดัง
เอาอีกจุดได้อีก อ่ะย้อน จุ๊บ
ข้างในมีน้ำอยู่แล้ว
เสียงให้โจ๊กเลย
เอาหรือยัง
น่าจะดี
พร้อม หนึ่งสอง
สองห้า
พอแล้ว
โอ้โห
โอ้ยโคตรดังอ่ะ
โอ้
เฮ้ยตัวทำไมนี้มันดังวะ
โอ้สุดยอด และนี่ก็คือวิถีเซียนยิ้มไล่นกให้กับชาวสวนชาวไร่เห็นไหม
อ่าไม่มีเลยสักตัวเนาะ
ไม่มีเลยสักตัวเห็นไหมเห็นไหม
สุดยอด
อ่าเรียกเขาว่าบักเซียงยิ้ม
อ่าไป
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับถ้าชอบคลิปเซียนยิ้มแบบวิถีบ้านทุ่งบ้านนาแบบนี้คอมเมนต์มาจะให้ไปทำอะไรจับหมูจับปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงควายแล้วก็คอมเมนต์มาไปแล้วนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คอแห้งเลยตื่นเต้นนะเนี่ย